สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยนะ เอามาครับ วันนี้ผมจะพา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเรามาดูนะครับ Isuzu TFR นะครับ เครื่อง เก้าสิบ ตัวนี้ครับ อาร์ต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 ออกมาตรงนี้ อ่ะถอยหลังถอยหลังก็ได้ ถอยหลัง หันหน้าออกก็ได้เอามาดูครับ เพิ่งขับกลับมาจากขอนแก่นนะ ไม่มีควันเลยครับ เดี๋ยวถามช่างอาร์ตครับ ช่างอาร์ตเหยียบมาเลยนะฮะ ถามช่างอาร์ตว่าเกียร์เป็นยังไงนะครับ แต่ว่าเครื่องเนี่ยผมว่าสุดๆแล้วตอนนี้นะฮะ อ่ะมาดู ตอนนี้ผมกำลังรอเอ่อ ให้เขาถอนประกอบการให้อยู่นะครับ เนี่ยฮะ รถมีเอกสารโอนได้นะ รอถอนประกอบการนะครับ อ่ะมาดูมาดูมาดูครับ เอ๊ เปิดฝากระโปรงหน่อยช่างอาร์ต มาดูครับ โอ้แล่นดีปะ
แล่นดีครับ
เกียร์เป็นไหน
เกียร์ดีครับเดี๋ยว
บ่มีปัญหายัง
มีปัญหาก็เบรกต้องไล่เบรกไหมน้อย
ไล่เบรกไหม
ยัง
อ๋อ นี่เหยียบยาวมาจากขอนแก่นเลยครับอ่ะมาดูมาดูมาดู โอ้เครื่องเก้าสิบด้วยนะ เนี่ย ฟิบฟิบอย่างนี้เลยครับ ดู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 เกจเครื่องนะครับ เอาดูฝั่งนี้ครับ ดูครับดูภายในข้างนอก เนี่ยครับหัว เนี่ยครับ ดู ช่างอาร์ตดึงเข็มวัดน้ำมันดิ เครื่องสุดๆเลยอ่ะ ดูดิ แลนมาบ่ได้พักเลยยิงยาวมาเลย
ยิงยาวเลย
โอ้ ดูครับ ดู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 รอบคันครับ ว้า สวยอ่ะ ดูดิ อ่าสำหรับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราที่ต้องการรถลักษณะนี้นะ นะฮะ ได้เปิดแอร์ป่ะ มีแอร์ป่ะ แอร์ไม่มี อ่าดู
ตัดสายนั่นออก ตัดสายบ้างออก
อืม ภายในครับ ภายในก็ไม่ได้เด่นดีเด่นอะไรมากมาย แต่ก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวประกอบให้ช่างบังเก็บรายละเอียดประกอบตัวนี้เข้านะครับ เห็นไหมเนี่ย เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวให้ช่างบังประกอบเข้าฟึบมันก็จะสวยครับ เนี่ยประกอบตัวนี้เข้าให้มันเรียบร้อยนะฮะ เกะ เกะตัวนี้เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ เบาะก็มีขาดหน่อย หลังเบาะ ไอ้พับเบาะดูที่ช่างอาร์ต หลังเก๋งผุไหม
ไม่ผูกครับ
ไม่ผุใช่ไหม ฝั่งนี้ อ่าเดี๋ยวดูหลังเก๋งครับช่างอาร์ต สวยครับ ไม่ผุนะฮะ โอ้ พื้นหงพื้นหัวค่อนข้างที่จะดูดีครับ ดูครับ เนี่ย พื้นหัวดูดี พื้นกระบะชัดซี ชัดซีดูดีนะครับ ก็มี รอยสนิมหน่อย แต่ก็ไม่ได้ผุนะฮะถือว่าโอเคใช้ได้นะครับชัดซีไม่ได้ผุนะ อ่ามาดู ช่วงบันไดขึ้นฝั่งนี้นะครับ เนี่ย พื้นกระบะถือว่าโอเคครับ ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับ ใช้ได้เลยนะฮะรถอะนะฮะ อ่าหลังคานะครับสำหรับใครที่กำลังหา รถเอ่อไปวิ่งขนนั่นขนนี่นะฮะบรรทุกข้าววิ่งเด็กนักเรียนเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยคนคันนี้ค่อนข้างที่จะเหมาะอยู่นะอาร์ตล่องกลางเบาะออกมาดิ กลางเบาะอยู่กับบาหลังอ่ะมาดูครับเดี๋ยวให้ช่างอาร์ตกลางให้นะ ปึ๊บ แกะมาครับเป็นที่นั่งเอายางลบก่อนก็ได้ อ่าเออยกไปไว้บนนั้นแหละ โอเค ดูครับ ปั๊บแหมเป็นที่นั่งครับ อ่ากลางฝั่งนี้ด้วยนะครับ ใครที่กำลังมองหารถลักษณะนี้นะ วิ่งนักเรียนเอ่ย วิ่งญาติพี่น้องเราเอ่ยใช้งาน จิปาถะครับนี่ครับเรียบร้อยครับเป็นที่นั่งเรียบร้อยนะฮะมีเบาะมีอะไรมีที่นั่งเรียบร้อยเป็นรถลักษณะรถโดยสารเรียบร้อยอ่ะเครื่องดีชัสซีเด่นนะครับคันนี้ชัสซีค่อนข้างที่จะดูดี นะฮะ เท่าที่ผมดูเบื้องต้นดูดีแล้วครับแล้วก็ภายนอกภายในถือว่าโอเคแล้วก็เครื่องครับดีมาก ไม่มีความร้อนเลยนะครับเครื่องใช้ไปเถอะยาวๆครับแบบนี้ นะฮะ ดูเอ่อ ดูขอบครับ ดูขอบดูมุมนะฮะ แบบนี้ เอฟ ซี เราพี่น้องเราสามารถมาขับกลับได้เลยนะครับกระจังหน้าเดิมๆนะครับ ทำสีหน่อยถ้าคนอยากอยากจะสวยเพิ่มนะครับเอาไปทำสีหน่อยนะจบ นะครับ กระจังหน้าสวยรถค่อนข้างที่จะดูดีอาร์ตปิดฝากระโปรงลงดิ ดูความสวยหน่อย อ่าดูครับมาดู ฮะ แฟบ อืม ใช้ไปยาวๆครับรถแบบนี้สภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้โดยมากรถโดยสารผมจะเห็น บอกตรงว่ามันไม่ค่อยสวยแบบนี้แต่คันนี้ค่อนข้างที่จะดูดีค่อนข้างที่จะดูสวยนะครับแล้วก็ราคาก็จะมิตรภาพแบบสุดๆไม่แพงนะครับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราก็คือเดี๋ยวผมรอเอกสารแล้วก็ ไม่รู้ว่าผมจะเปิดราคาเท่าไหร่เพราะว่ารอให้เจ้าของเขาไปถอนประกอบการให้อยู่นะครับคุยกันแล้วนะครับถอนประกอบการได้นะครับถ้าถอนไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรคืนเงินให้คืนรถให้นะครับสำหรับซื้อขายกับผมมาตรฐานไม่ต้องห่วงนะครับผมบอกว่าได้ก็คือได้ถ้าไม่ได้ผมก็จะบอกไม่ได้เลยสำหรับสี่ประตูขาวคันนั้นปิดไปเรียบร้อยสำหรับ ไทเกอร์โฟก็จะทำคอนเทนต์เย็นนี้แหละครับเนี่ยจะทำต่อจากคันนี้เลยนะฮะวันนี้เพราะ อุตส่าห์จะมีความเวลาว่างแล้วเดี๋ยวมาทำนะฮะ เนี่ยก็คือขับมาเนี่ยเฟืองท้ายดีเกียร์ดีนะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยนะฮะวิ่งมายาวๆวิ่งมาจากขอนแก่นนะฮะ เอ่อน่าจะ ตรงที่รถอยู่ออกขอนแก่นไปอีกก็น่าจะประมาณวิ่งมาร้อยร้อยนิดๆนะครับร้อยกว่ากิโลนะครับ ที่วิ่งมานะ เนี่ยสวยนะดูยืนดูดูดูการยืนพื้นของรถคันนี้ดิ ผมว่าดูดีดูสวยอ่ะฝนจะตกอีกแล้วอะไรเนี่ย มันจะหน้าหนาวแล้วเนี่ย <laughs> ดูดีอ่ะดูดินะฮะ มาต่อต่อครับเมื่อกี้เอ่อเหมือนฝนจะตกผมก็เลยให้ช่างอาร์ตขยับเข้ามา แล้วฟ้าเปิดแล้วครับทีนี้เมื่อกี้มืดเหมือนจะตกแต่ฟ้าเปิด <laughs> อ่ะโอเคนะ คันนี้นะครับก็คือรอเอกสารนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้กำลังให้เขาถอน ถอนประกอบการให้น่าจะได้อาทิตย์หน้านะฮะส่วนราคาผมจะเปิดเท่าไหร่ดีหนอ อืมคันนี้ยังหาจุดเหมาะสมไม่ได้เลยว่าจะขายเท่าไหร่ เอาเป็นราคา หกหมื่นเก้า เอา ขาย หกหมื่นเก้าพัน ครับคันนี้มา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  เอฟ ซี เราพี่น้องเรามามาครับ ก็คือคันนี้ผมเอ่อไปซื้อกับ เอฟ ซี เรากับพี่น้องเรานี่แหละนะครับแล้วผมก็ขอซื้อมาในราคา ลักษณะแบบนี้แล้วผมก็จะมาเปิดราคา หกหมื่นเก้าพัน แค่นี้แหละไม่ขายแพงนะครับเอาเป็นราคา หกหมื่นเก้าพัน สำหรับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราผมจะย้ำผมจะบอกอยู่เสมอนะ เอ่อคันไหนที่ดูแล้วมันน่าซื้อคันไหนที่ไม่แพง ก็กิ้งก้างหาผมมัดจำได้เลยส่วนคันไหนดูแล้วเอ๊ะคันนี้เหมือนมันจะแพงเราไม่ชอบ เราก็เลื่อนผ่านครับรอดูคันหลังต้องมีคันใดคันหนึ่งแหละ เอฟ ซี เราพี่น้องเราต้องได้ซื้อขายกับผมแน่นอนตราบใดที่ยังติดตามกันอยู่ต้องมีคันใดคันหนึ่งที่ เอ่อมันไปเตะตานะครับเหมือนที่เขาบอกว่า เอ่อ ผมบอกกับ เอฟ ซี บอกกับพี่น้องเราบอกกับทีมงานเราเสมอสิ่งของทุกอย่างบนโลกนี้ล้วนแล้วแต่มีเจ้าของนะครับ อยู่ที่เจ้าของเขาจะมาเจอตอนไหนนะฮะเหมือนกับรถทุกคันที่ผมซื้อมาผมซื้อรถมาเยอะนะครับบางคนเขาบอกว่ารถไม่น่าจะได้ขายอะสภาพแบบนี้แต่พอผมซื้อมาปุ๊บแล้วเจ้าของเขาชอบเขาบอกว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปแต่งเติมเอารถลักษณะนี้มันก็ต้องแต่งเติมเอาเนี่ย คนที่เขาเข้าใจคนที่เขาเอ่อรู้ว่ารถลักษณะนี้เราก็แต่งเติมเอาหน่อยทำเอาหน่อย ก็โอเคอย่างเงี้ยเขาก็จะมาปิดไปเขาก็ให้ผมเอ่อลดราคาลงหน่อยเพื่อเขาไปแต่งเติมอะไรอย่างเงี้ยเราก็คุยกันง่ายๆครับผมคนง่ายๆผมคนไม่ได้ยากอะนะฮะใครที่เคยเอ่อ พูดคุยกับผมเคยใครที่เคยซื้อขายใครที่รู้ว่าผมเป็นลักษณะยังไงเขามาหาปุ๊บ มาแล้วอยากอยากมามาอีกนะผมบอกให้ <laughs> ผมมาแล้วเอ่อ ในลักษณะเหมือนเอ่อมิตรภาพอะคุยกันแบบพี่น้องคุยกันแบบผมไม่ได้คุยกันแบบเอ่อลูกค้ากับ อ่าเขาจะพูดยังไงไม่ได้คุยกันแบบลูกค้าคนห่างเหินน่ะมาหากันปุ๊บก็คือคุยกันแบบสนิทสนมคุยกันแบบกันเองลดให้ก็ลดกันไปอันไหนที่ผมลดไม่ได้จริงๆผมก็บอกลดไม่ได้นะฮะส่วนคันนี้ราคา หกหมื่นเก้าพัน นะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาท ชีฟ อาร์ เดิมๆเด่นๆแบบนี้ก็ยังรอสำหรับอ่า เอฟ ซี เราพี่น้องเราที่คิดว่าราคาไม่สูง เป็นเจ้าของรถคันนี้ขับมาจากขอนแก่นความร้อนไม่มีนะครับขับมาในระยะระยะทางร้อยกว่ากิโลนี่สบายก็ถือว่าไปวิ่งใช้ไปเถอะสบายนะฮะอ่ะโอเคนะครับ เดินทางมาถึงท้ายคลิปละ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย วุฒิชัยอะไหล่ยนต์ วุฒิชัยของถูก ถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ ชื่อนี้ มีแต่คำว่าถูกนะ ยังไงก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม ขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับ เจ็ดหมื่น โอ้ย หกหมื่นเก้า โอ้ ผมนี่ <laughs> ขอบพระคุณทุกท่านมากๆครับ หกหมื่นเก้า นะ